ลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด <laughs> ฝนตกแล้ว เมียนเอ๋อ เจ้าดูสิว่าราษฎรปิติเพียงใด จริงด้วย แค่ฝนห่าเดียวก็ทำให้พวกเขา ดีออกดีใจได้ถึงเพียงนี้ ถึงแม้จะไม่รู้เพราะเหตุใดท่านเทพสายฝนจึงไม่รอข้าแจ้งให้ทราบ แล้วค่อยเสกฝนลงมา แต่เมื่อเป็นเช่นนี้ราษฎรชาวเจียงตูก็คงจะรอดแล้ว ความต้องการของพวกเขานั้นเรียบง่าย ขอแค่มีข้าวกินให้อิ่ม มีน้ำให้ดื่มดับกระหาย มีชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยก็เพียงพอแล้ว แต่ทว่าความต้องการที่เล็กน้อยเพียงนี้ กลับมีคนไม่อยากทำให้พวกเขาสมปรารถนา เป็นความผิดอย่างมหันต์ที่ไม่อาจให้อภัยได้ เฟิงเซียว ไอความชั่วร้ายที่แผ่จากรูปปั้นแกะสลักงูนั่น ข้าคิดว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังความชั่วร้ายแห่งนี้ ที่ก่อให้เกิดภัยแล้งในเมืองเจียงตู ต้องไม่ใช่มนุษย์แน่ หากไม่ใช่เพราะปีศาจงูดำนั่นยังไม่ตาย ก็คงเป็นเพราะปีศาจงูดำตัวอื่นนั่นแหละนะ ข้าไม่สนว่าจะเป็นปีศาจงูดำอะไรหรือภูตผีปีศาจหรืออสูรอะไรทั้งนั้น กล้าแตะต้องราษฎรของข้า ข้าไม่มีทางปล่อยพวกมันไปแน่ เฟิงเซียวไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นตัวอะไร ข้าก็จะช่วยท่านจัดการกับพวกมันเอง เมียนเอ๋อ เจ้าช่วยข้าเอาไว้มากมายถึงเพียงนี้ ครานี้ราษฎรชาวเจียงตูมีชีวิตรอดได้ ทั้งหมดก็เป็นเพราะเจ้า เจ้าอยากได้อันใดเป็นสิ่งของกำนัลหรือไม่ เออ เราทั้งคู่น่ะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แก้ปัญหาด้วยกันต่างหากล่ะ ไม่ใช่แค่ข้าคนเดียวสักหน่อยอ่ะ ข้าบอกว่าใช่ก็ใช่สิ หากเจ้าไม่รู้จักเอาสิ่งใดเป็นของกำนัลดี เช่นนั้นข้าตัดสินใจให้เจ้าแทนดีไหม ท่านจะมอบอะไรให้ข้างั้นหรือ มอบข้าให้กับเจ้ายังไงล่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่มันของกำนัลอันใดกัน นี่คือของกำนัลที่มีค่ามากที่สุดที่ข้าจะมอบให้เจ้าได้ หรือว่าเจ้าไม่ชอบเหรอ ข้าข้าเออเออคือ ไม่ปฏิเสธแสดงว่าชอบสินะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้เมียนเอ๋อของข้า รับเอาของชิ้นกำนัลชิ้นนี้ไปเถอะนะจ๊ะ เอ่อเฟเอ้ยเฟิงเซียว พี่เทพธิดาเจ้าขา เอ้ยมีคนเข้ามาแล้วปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ นั่นมันเสียงของวูเอ๋อนี่นะ พี่เทพธิดา พี่เทพธิดา เอาเอาหญิงวูเอ๋อนี่เอง เหตุใดยามนี้ถึงเปลี่ยนมาเรียกข้าว่าพี่เทพธิดาล่ะ ทำไมไม่เรียกข้าว่าแม่มดแล้วหรือ พี่เทพธิดา พี่เทพธิดา ก่อนหน้านี้พวกเราพนันกันแล้วไม่ใช่หรือเจ้าคะ ว่าถ้าหากท่านสามารถทำให้ฝนตกลงเจนตูมาได้ ข้าจะเรียกท่านว่าท่านพี่เทพธิดา ในเมื่อท่านทำได้ตามจริงอย่างดังที่กล่าวแล้วก็ ข้าเองก็จะยอมรับความพ่ายแพ้ ต่อไปข้าจะเรียกท่านว่าท่านพี่เทพธิดา วูเอ๋ออย่าเพิ่งยอมแพ้ง่ายๆได้สิ ไม่แน่นะข้าอาจจะใช้เวทมนต์ดำทำให้ฝนตกลงมาก็ได้ ข้าเคยศึกษาเล่าเรียนมา ท่านไม่ได้หลอกข้าหรอก ฝนตกน่ะเป็นเรื่องของเทพยดาบนสูงสวรรค์ประทานลงมาให้ ปีศาจน่ะทำไม่ได้หรอกนะ หากทำให้ท่านเทพสายฝนบันดาลฝนลงมาได้เช่นนั้น ท่านก็คงเป็นเทพธิดาอย่างแน่นอน ยังไงข้าก็ไม่สนต่อไปนี้ข้าจะเรียกท่านว่า ท่านพี่เทพธิดา วูเอ๋อเรียกเหมียนเอ๋อว่าท่านพี่เทพธิดาไม่ได้นะทำไมกันล่ะเจ้าคะ เพราะนี่มันเป็นสิ่งไม่ถูกต้อง เจ้าต้องเรียกนางว่าท่านพี่สะใภ้ถึงจะถูก เอ๋เรียกว่าท่านพี่สะใภ้ไม่เห็นจะดูมีออร่าอำนาจ เหมือนเรียกว่าท่านเทพธิดาเลยนี่คะ ไม่เห็นไม่ต้องไปฟังท่านพี่หรอกเจ้าจ้ะบูเอ๋อเรียกเขาว่าท่านพี่เทพธิดาก็ได้ พี่สะพงพี่สะใภ้อะไรกันนะทำให้ทุกทำให้คนรู้สึก กระดากอายดีแท้ ท่านพี่ท่านพี่ดูสิ ไม่ใช่ข้าไม่อยากเชื่อฟังท่านพี่เสียหน่อย ท่านพี่เทพธิดาให้ข้าได้แบบนี้เองนะ ยังไงข้าก็จะเชื่อฟังท่านพี่เทพธิดามากกว่าท่านอยู่แล้วล่ะ จ้าจ้าจ้าดูเหมือนว่าต้องขังวูเอ๋อเอาไว้ในห้อง ให้นางตั้งใจเล่าเรียนมารยาทพื้นฐานเสียแล้วแล้วนี่ฝ่าบาทอยู่ทางนั้นไง เอ๊ะฝ่าบาทฝ่าบาท ก่อนหน้านี้ข้าน้อยมีตาหามีแววไม่เข้าใจผิดไปซะแล้ว ตอนนี้พวกเรารู้แล้วว่าพระองค์ไม่ใช่ทรราชแต่เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ต่างหาก เพราะบุญญาธิการของท่านและความกรุณาของพระองค์ จึงทำให้สวรรค์ประทานฝนให้แก่ชาวเจียงตูของพวกเรา ข้าน้อยขอคำนับฝ่าบาท จงทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปีพะยะค่ะพะยะค่ะฝ่าบาทจงพระเจริญหมื่นหมื่นปีพะยะค่ะพะยะค่ะฝ่าบาทจงพระเจทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปีพะยะค่ะราษฎรเหล่านี้มีความต้องการที่เรียบง่ายดีแท้ เฟิงเซียวกล่าวเอาไว้ไม่ผิดจริงๆ ผู้ใดทำให้พวกเขามีชีวิตอยู่รอด พวกเขาก็นับถือศรัทธาผู้นั้น นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดชุบชุบชุบประทานฝนลงไปอย่างหนัก เออ ท่านเทพแห่งสายฟ้า นี่พวกเราต้องสร้างฝนต่อไปอีกหรือไม่ขอรับ ฝนที่เราสร้างให้ตกที่เมืองเจียงตูยามนี้มีปริมาณมากกว่า ที่ตกในเมืองอื่นอีกนะขอรับ ขอข้าดูสักประเดี๋ยว เอ๊ะ ดูเหมือนราษฎรจะคุกเข่าคำนับให้กับคนผู้นั้น ดูเหมือนผู้นั้นจะเป็นกษัตริย์แห่งแดนมนุษย์สินะ ดูท่าทางผู้นั้นจะต้องเป็นหนึ่งในเทพชั้นสูงที่กลับลงไปจุติในโลกมนุษย์อย่างแน่นอน มิเช่นนั้น จะบังเอิญประสูติเป็นจักรพรรดิได้อย่างไรกัน ในเมื่อมั่นใจแล้วว่าเป็นเทพขั้นสูงมาจุติ เช่นนั้น ไม่ช้าก็เร็ว ท่านต้องกลับมายังแดนสวรรค์อย่างแน่นอน เมื่อถึงยามนั้น หากนำเรื่องการกราบไหว้บูชาของข้ามาคิดบัญชีย้อนหลัง เห็นทีท่านเทพแห่งสายฝนของข้า ตำแหน่งนี้คงจะกอดเอาไว้ไม่อยู่เสียแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรีบทำความดีชดเชย ความผิดงั้นไม่งั้นข้าถูกไล่ออกแน่ๆ ทำต่อไปให้ฝนตกลงไปอย่าหยุดเลยนะ กระทั่งท่านเทพ เออไม่ใช่สิ กระทั่งข้าพอใจ เออขอขอรับ ตำหนักเทพแห่งสายฝนโลกมนุษย์ ท่านผู้เฒ่าโปรดลุกขึ้นเถิด ข้าน้อยผิดไปแล้วพะยะค่ะ มิกล้าเงยหน้าขึ้นหรอกพะยะค่ะ ก่อนหน้านี้ข้าน้อยเชื่อข่าวลืออันหลอกลวงของฝ่าบาททั้งยังกล้าลงมือกับฝ่าบาทเสียด้วย เออความผิดของข้าน้อยสมควรตาย ฝ่าบาทได้โปรดประทานโทษตายให้กับข้าน้อยด้วย ขอรับ ข้าน้อยเองเกือบจะทำร้ายพระวรกายของพระองค์ ขอฝ่าบาททรงโปรดอภัยให้หม่อมฉัน พวกเจ้าทนทุกข์ทรมานกับภัยแล้งมามาก ในใจมีความคับแค้น ย่อมเป็นเรื่องปกติ มีความผิดอย่างไร รีบๆลุกขึ้นมาเถอะนะ ขอพระทัยฝ่าบาท ฝ่าบาทมีพระทัยที่เมตตามาก ขอพระทัยฝ่าบาทที่เมตตา ฝ่าบาทไม่เพียงแต่บันดาลฝนมาให้ แถมยังมีเมตตาอีกนะเนี่ย มีจิตใจกว้างใหญ่ดั่งมหาสมุทร ช่างเป็นกษัตริย์ที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมจริงๆ ฝ่าบาทเป็นฝ่าบาทที่ยิ่งใหญ่ ไปทั่วกระหม่อมขอ เชื่อฟังคำของฝ่าบาท แต่เพียงผู้เดียวไม่เชื่อข่าวลือโคมลอยอันใดอีกต่อไป เอาละเอาละ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้ว ดูท่าจะตกลงมาอีกสักพักหนึ่ง นับแต่นี้ต่อไปเจียงตูจะไม่ต้องเผชิญหน้ากับภัยแล้งอีก อีกไม่นานจะมีสิ่งของยังชีพสำหรับผู้ประสบภัยมาถึงเจียงตู เพื่อเป็นการชดเชยและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครานี้ เจิ้นรู้ดีว่าสิ่งของมากกว่านี้ ก็ไม่อาจชดใช้กับการสูญเสียของครอบครัวไปได้ คนที่จากไปก็จากไปอย่างสงบแล้ว คนที่อยู่ก็ต้องเข้มแข็งเดินหน้าต่อไป เจิ้นหวังว่า ทุกคนจะมองไปข้างหน้า ตั้งใจ ใช้ชีวิตต่อไป เพื่อคนที่อยู่ข้างกาย เพื่อเจิ้น เพื่อเจียงตูของเรา เจิ้น เฟิ่งเซียว ขอฝากทุกคนด้วย ฝ่าบาททรงมีพระเมตตามากๆ พวกเราจะมีชีวิตต่อไป จะใช้ชีวิตอย่างดี ฝ่าบาททรงมีพระเมตตาทำเช่นนี้ ต่อไปพวกเราจะใช้ชีวิตอย่างดีขึ้นแน่นอน ฝ่าบาททรงห่วงใยราษฎรผู้เช่นนี้ ซาบซึ้งใจเหลือเกิน ฝนหานี้ไม่รู้จะตกไปถึงเมื่อใด พวกเจ้ารีบเข้าบ้านไปก่อนเถิด ควรทดน้ำไว้ใช้ทำนาหรือกักเก็บน้ำไว้ด้วยนะ น้อมรับส่งเสด็จฝ่าบาท เมียนเอ๋อพวกเราก็ไปกันเถอะนะ ท่านพี่ พวกเราจะกลับเข้าไปในวังหรือเจ้าคะ ก่อนจะกลับยังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งต้องทำ เรื่องอันใดกัน ลองเตรียม ตอนนี้พวกเราสามารถกลับพระราชวังได้แล้ว เฟิ่งเซียวเรื่องที่ท่าน ว่าคือการกลับมาเพิ่มอัดให้กับโรงเตี๊ยมเนี่ยนะ ข้าลืมเรื่องนี้ไปเสียสนิทเลยอะ ราษฎรชาวเจียงตัวน่ะล้วนลำบากทั้งนั้น พวกเราจะเอาเปรียบพวกเขาได้อย่างไรกัน เฟิงเซียวท่านช่างรักราษฎรดุจลูกหลานของตนเองจริงๆ แม้แต่เรื่องเล็กน้อยเช่นนี้ ท่านก็ยังคิดถึงช่างรอบคอบและอ่อนโยนเสียจริง เอ่อ ข้าอ่อนโยนนั่นเหรอ เจ้าอยากให้ลองสัมผัสอย่างลึกซึ้งกับข้าไหมล่ะ เออเอออ่อนโยนน่ะหมายถึงเป็นคนละเอียดรอบคอบต่างหากล่ะ สัมพงสัมผัสอะไร ฉันหมายถึงใส่ใจผู้ผู้อื่นต่างหากแล้วนะ ท่านพี่เทพธิดาที่ท่านพูดหมายความว่าอย่างไรเจ้าคะ เออเออหมายความว่าท่านพี่ของเจ้าเป็นคนละเอียดรอบคอบนะแล้วก็อ่อนโยนด้วยแค่นั้นเอง เอาล่ะ ไม่พูดเรื่องนี้กันแล้วนะ พวกเรากลับไปที่พระราชวังกันเถอะ เอาแล้วนะ ว้าว นี่มันเป็นเวทอันใดกัน มันของเทพธิดาเหรอเจ้าคะ เช่นนี้ก็สามารถกลับไปปรากฏกายที่พระราชวังได้เลยหรือใช่ใช่ใช่หรือไม่เจ้าคะ อืม ใช่แล้ว เข้าไปตรงนั้นก็สามารถเข้าไปโผล่ที่ราชวังได้เลย ว้าว สมกับเป็นท่านที่พี่เทพธิดาจริงๆ เท่มากๆเลยเจ้าค่ะ ไปกันเถอะ ป่านนี้ไม่รู้ว่าปลายป่านจะปลอมตัวเป็นจักรพรรดิอยู่อย่างเช่นใดบ้าง ฮะ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราชวังตำหนักจรุนจิต เรียบร้อย สารกราบทูลแต่เต้นรู้แล้วรู้แล้วรารารา สมกับเป็นปลายป่าน แม้กระทั่ง จักรพรรดิยังทำออกมาไม่ได้ดีถึงเพียงนี้ พึงพอใจ กับตนยิ่งนัก กงกง คารวะฝ่าบาท สารกราบทูลวันนี้น่ะ ข้า ได้อ่านและลงนามเรียบร้อยแล้ว ออกมายกไปได้เลย ฝ่าบาททรงทรงงานหนักแล้วเพี่ค่ะ ข้าไม่ได้ทรงงานหนักอะไรทั้งนั้นแหละภายใจ ไม่ยอมให้ข้าก้าวออกไปข้างนอกแม้แต่ก้าวเดียวนอกจากให้ฝึกเขียนอักษรไม่กี่คำ ข้าไม่รู้จะทำอันใดแล้วน่าเบื่อจะตาย จริงสิฝ่าบาทสนมทั้งหลายไม่ได้พบหน้าท่านมานานแล้ว เออคงคิดถึงพระองค์มาก พระองค์ จะให้โอกาสพวกนางได้ปฏิบัติหรือไม่ขอรับ อืม ข้า ข้าพูดไปแล้วไม่ใช่เรื่องไงว่า เออ สิ่ง ข้าพูดไปแล้วไม่ใช่เรื่องไงว่าสิ่งที่สนใจยามนี้คือประเทศและราษฎรเท่านั้น ไม่มีเวลา มาใส่ใจเรื่องนี้อีก เออ อย่าให้พวกนางมารพวกนั้นมารบกวนค่ะ ขอขอรับข้าน้อยรับบัญชาจะรีบไปแจ้ง เราบรรดาสนมเดี๋ยวนี้พระองค์รีบพักผ่อน ข้าน้อยขอตัวให้ตายสิวันวัน เอาแต่เรื่อง ห้องหอมายั่วข้าซะนี่พวกนางเป็นสตรีของฝ่าบาทจะกล้าสัมผัสได้อย่างไรกันจะว่าไป การเป็นจักรพรรดินั้นก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนั่นเนี่ยหนังสือกับทูลก็เซ็นเซ็นรับไป ข้าอยากพบหน้าใคร หรือไม่อยากพบหน้าใครก็หาเหตุผลเรียกมาหรือไล่ไป ทำได้ดีไม่มีที่ติจริงๆเลยเรา เรื่องฝ่าบาท รับปากว่าจะให้รับตำแหน่งขุนนางในราชการ ในราชสำนักก็อยู่แค่เอื้อมแล้วสินะ เออท่านแม่อีกไม่นานลูกของท่าน จะทำให้สกุลของเราเชิดหน้าชูตาได้แล้วฮิฮิ เออ อ๋อ ข้าราชการสำนักฝ่ายซ้ายเข้าไปไม่ได้นะฝ่าบาทพักผ่อนอยู่เอ๊ะเกิดเรื่องอะไรขึ้น ฝ่าบาท ฝ่าบาท ข้าน้อย เว่ยโย่จือมีเรื่องจะขอเข้าเฝ้าพะยะค่ะ เหตุใดเขาถึงต้องมาตอนนี้ด้วยนะ เออ ข้าต้องพักผ่อน ไม่สะดวก พบหน้าใครทั้งนั้น เจ้ากลับไปก่อนเถอะ เว่ยโย่จือมีเรื่องจะกราบทูลพะยะค่ะ หากพระองค์ไม่สะดวกฟัง กระหม่อมในตอนนี้เช่นนั้น ขอพระบรมบรมราชานุญาต สนมกุ้ยเฟยกุ้ยผินเหมียน เป็นผู้ส่งสาร ให้ได้หรือไม่พะยะค่ะ สนมของข้า คนที่คิดอยากจะเจอก็ได้เจองั้นหรือ จะขอพบพระสนมกุ้ยเฟยกุ้ยผินเหมียน เว่ยโย่จือ คิดแผนอะไรอยู่นะ ดูเหมือนว่าวิญญาณของเขาหยุนชาน จะกล่าวไม่ผิด นางนั่นเป็นแม่มดอยู่จริงๆด้วยสินะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ไม่มีอะไรต้องกังวล ให้ตายเถอะเว่ยโย่จือจะมาก่อกบฏอะไรตอนนี้เนี่ยเว่ยโย่จือบังอาจขัดราชโองการของข้าบุกเข้ามาในตำหนัก ของข้างั้นหรือ ทหารจับตัวเว่ยโย่จือเอาไว้ ฝ่าบาทไม่ต้องตะโกนหรอกในยามนี้ทั้งภายนอกและภายในถูกควบคุมโดยข้าไว้หมดแล้วพวกเขาจะฟังคำสั่งข้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น อะอะไรนะ เว่ยโย่จือต้องกล้าก่อกบฏงั้นเหรอ เฟิงเซียวท่านลุ่มหลงในแม่มดชั่วร้ายละเลยงานลาดงานหลวงก็ทำการขัดต่อ ขุนนางและราษฎร ราษฎรชาวเตียงตูทั้งหลาย ต้องทนทุกข์และเสียชีวิตเพราะท่าน ท่านเป็นทรราช จะทำให้ประเทศชาติพังพินาศลง วันนี้ข้าเว่ยโย่จือ จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อประชาชนทั้งหลาย ข้าจะกำจัดทรราชผู้ชั่วร้าย นี้ทิ้งแล้วเปลี่ยนราชวงศ์ซะ บัดซบทำไมเว่ยโย่จือต้องมาเปิดฉากก่อกบฏในตอนที่ข้ากำลังปลอมเป็นฝ่าบาทด้วยสวยชะมัดเลย ท่านแม่ลูกไม่สามารถเชิดหน้าชูตา ให้สกุลของเราได้แล้วเลย ฝ่าบาทพระสนมกุ้ยเฟยเหมียนเมื่อไหร่ท่านจะกลับมาสักทีนะ หากยังไม่รีบกลับมาแล้วก็พระองค์จะเสียราชบัลลังก์ไปแล้วนะขอรับ